สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการวัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ พื้นที่สบายๆ ที่เราจะมาช่วยกันเคลียร์ปมในใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน ความรัก หรือว่าการค้นหาตัวเอง ด้วยมุมมองจิตวิทยาง่าย ๆ ค่ะ ที่เอาไปใช้ได้จริง
ครับ อยู่กับพวกเราสองคนครับ ผมมาวิน
และมีนาค่ะ วันนี้เราหยิบเรื่องที่น่าจะกระทบใจใครหลาย ๆ คนมาคุยกันค่ะ เรื่องของคำพูดบั่นทอนจิตใจ ที่เราเคยเกริ่นๆไว้ใน EP 71 นะคะ
ครับ ซึ่งถ้าเป็นศัพท์ทางจิตวิทยาหน่อยก็อาจจะเรียกว่า verbal abuse หรือhurtful communication ก็คือการใช้คำพูดทำร้ายความรู้สึกทำร้ายจิตใจกันนี่เองแหละครับ
ใช่ค่ะ คือคำพูดนี่มันมีพลังมาก ๆ เลยนะคะ ใช้สร้างกำลังใจก็ได้ หรือใช้ทำร้ายกันมันก็เจ็บลึกจริง ๆ Verbal abuse ก็คือการใช้ภาษาในทางลบเพื่อทำร้ายอารมณ์ หรือว่าจิตใจของอีกฝ่ายนั่นเองค่ะ
จริงครับครับ เคยมีนักจิตวิทยาชื่อดังซิกมันฟรอยด์เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะครับว่าคำพูดทำร้ายบางทีมันก็เหมือนกับการทำร้ายร่างกายเลย แต่ที่อาจจะน่ากลัวกว่าคือมันไปกระทบตัวตนหรืออัตตาของเราโดยตรงเลยครับ มันทิ้งแผลในใจที่มองไม่เห็น แต่แบบอยู่ได้นานกว่าแผลกายอีกนะ
ใช่เลยค่ะ อย่างเช่นคำพูดดูถูกแบบทำได้แค่นี้เองเหรอ หรือคำพูดเปรียบเทียบ ดูคนนั้นสิเก่งกว่าตั้งเยอะแยะ อือหือ ฟังแล้วใจมันแป้วเลยนะคะทำให้รู้สึกแย่มากๆ ไม่มั่นใจไปเลย
ครับ แล้วผลกระทบมันลึกกว่าแค่ความรู้สึกแย่นะครับ คือมันส่งผลต่อร่างกายได้ด้วยนะ พวกคำพูดลบๆเนี่ยมันไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดได้เลยนะครับ อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพระยะยาวได้ แล้วที่สำคัญมากๆเลย มันกัดกินความมั่นใจเราไปเรื่อยๆ จนบางทีเราเอาคำพูดนั้นน่ะมาตอกย้ำตัวเองอีก กลายเป็น negative self-talk แบบไม่รู้ตัวเลยครับ
แล้วพอเจอคำพูดแบบนี้เราจะตั้งรับยังไงดี ไม่ให้เสียศูนย์ไปซะก่อน วิธีแรกที่อยากแนะนำลองใช้ Q-tip ค่ะ มันย่อมาจาก quit taking it personally คือพยายามไม่เก็บมาใส่ใจหรือไม่เอามาเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ลองมองว่าคำพูดแย่ๆนั้นน่ะ บางทีมันสะท้อนปัญหาของคนพูดเองมากกว่าตัวเราด้วยซ้ำเขาอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ หรืออีกวิธีที่ช่วยได้เยอะเหมือนกัน ก็คือการสื่อสารความรู้สึกของเราออกไปตรงๆเลย แต่ใช้เป็น I statements นะครับ เริ่มต้นประโยคว่า ฉันรู้สึก เช่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจนะ เวลาได้ยินคำพูดแบบนี้ มันช่วยบอกความรู้สึกได้โดยที่เราไม่ได้ไปกล่าวโทษอีกฝ่ายโดยตรง ก็จะลดโอกาสปะทะกันได้ดีเลยครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ คือการตั้งขอบเขตหรือ boundaries ค่ะ ต้องกล้าบอกไปเลยว่าเราไม่โอเคกับคำพูดแบบไหนนะ แล้วถ้าสื่อสารไปแล้วมันยังไม่ดีขึ้น การปฏิเสธหรือการพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้น ก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพื่อปกป้องใจเราเองนะคะ
ครับ นอกจากเรื่องการรับมือกับคนอื่นแล้ว การสร้างเกราะป้องกันใจเราให้แข็งแรงจากข้างในก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ อย่างแรกเลยคือการฝึกพูดกับตัวเองหรือ self talk ลองจับความคิดลบๆของเราให้ทัน และพยายามเปลี่ยนเป็นคำพูดเชิงบวก หรือใช้ affirmations บ่อยๆ เช่น บอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า ฉันรับมือกับเรื่องนี้ได้อะไรแบบนี้ครับ
อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลย คือฝึกความเมตตาต่อตนเองค่ะ หรือ Self-Compassion คือให้ใจดีกับตัวเองเหมือนที่เราใจดีกับเพื่อนสนิทนะคะ เวลาเราทำพลาดหรือเจอเรื่องแย่ ๆ แทนที่จะด่าทอตำหนิตัวเอง ลองปลอบใจให้กำลังใจตัวเองดูบ้าง มันช่วยได้จริง ๆ นะคะ มันทำให้เรามีแรงไปต่อได้
มีประโยคที่ช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ที่นักจิตวิทยาจากฮาร์วาร์ดเขาแนะนำไว้ น่าสนใจมากครับ เช่น ประโยคสั้นๆ อย่าง ฉันผ่านมันไปได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง การบอกตัวเองแบบนี้บ่อยๆ มันช่วยให้ใจเราฟูกลับมาได้เร็วขึ้นจริง ๆ ครับ
ขอคั่นจังหวะตรงนี้สักครู่นะคะ
ครับ ถ้าเนื้อหาของวัยรุ่นเคลียร์ใจช่วยให้ใจใครหลาย ๆ คนฟูขึ้นบ้าง และอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แค่กดไลค์กดติดตาม ก็เหมือนส่งพลังใจดี ๆ มาให้ทีมงานเราครับ จะได้มีแรงมาช่วยเคลียร์ใจกันไปอีกนาน ๆ เลย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะคะ แล้วถ้าเราลองรับมือเองแล้ว แต่ยังรู้สึกแย่มากๆอยู่ เมื่อไหร่ถึงควรจะมองหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญคะ
สัญญาณง่าย ๆ เลยก็คือ ถ้าคำพูดเหล่านั้นมันกระทบชีวิตประจำวันเราแบบรุนแรงมากๆทำให้รู้สึกเศร้า หรือวิตกกังวลต่อเนื่อง หรือว่าจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้จริงๆแล้วค่ะ
ครับ ซึ่งก็มีหลายทางเลือกให้เราขอความช่วยเหลือได้นะคะ ทั้งการไปปรึกษาจิตแพทย์ นักจิตวิทยา หรือนักบำบัด หรือแม้แต่กลุ่มสนับสนุนหรือ support group ที่มีคนกำลังเผชิญปัญหาคล้ายๆ กันอยู่ การได้รู้ว่ามีคนเข้าใจ หรือเจอเรื่องคล้ายๆ เรามันก็ช่วยได้มากจริง ๆ ค่ะ
สุดท้ายนี่ผมอยากย้ำจริง ๆ ครับว่า ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน หรือมาบอกเลย คุณค่าของเราเรากำหนดเองได้ครับ
ใช่เลยค่ะ เรามีพลังที่จะเลือกไม่ให้คำพูดคนอื่นมาทำร้ายเราได้นะ แล้วเราก็สามารถจัดการความคิดความรู้สึกตัวเองได้เสมอค่ะ การเยียวยาอาจจะใช้เวลาบ้าง แต่เราทุกคนผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ลองโอบกอดตัวเองดูนะครับ ยิ้มให้ตัวเองในกระจกบ้าง คนคนนั้นแหละครับ คือเพื่อนแท้ คือคนที่จะอยู่ข้างเราเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามให้ลองกลับไปคิดเล่น ๆ ค่ะ วันนี้มีคำพูดไหนที่เราเผลอใช้ทำร้ายตัวเองไปบ้างหรือเปล่า แล้วจะลองเปลี่ยนเป็นคำพูดให้กำลังใจตัวเองว่าอะไรดีนะ ลองดูนะคะ ก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะช่วยให้ใจใครหลาย ๆ คนโล่งขึ้นบ้างนะคะ
ครับ ถ้าใจโล่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะต้องการกำลังใจได้เลยนะครับ
ตอนหน้ามีเรื่องน่าสนใจรออยู่แน่นอนค่ะ รับรองว่าเดาไม่ถูกแน่ ๆ เลย
ครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนอยากให้เราช่วยเคลียร์ใจเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ พวกเราอ่านทุกข้อความแน่นอน
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ